ค่ะคอนเซปต์ของปก Modern Mom วันนี้นะคะก็คือเป็นการฉลองครบรอบ Modern Mom 18 ปีนะคะก็เป็นการรวมตัวกันของบรรดาคุณแม่ที่เป็นคนในวงการบันเทิงก็มี 3 คนมีหนิงมีพี่โอภัชจิราแล้วก็มีน้องฝ้ายนะคะก็มาถ่ายแบบร่วมกันก็ถือว่าเป็นปกหนึ่งที่หนิงว่าน่ารักมากๆก็จะเป็นกลิ่นอายบรรยากาศของแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกดีค่ะเหมือนมาสังสรรค์ปาร์ตี้ภาพบรรยากาศก็อย่างที่เห็นคือวันนี้มีแขกรับเชิญมีคุณเป้ยซื้อขนมให้กินก็นั่งเมาส์กันเพราะว่า ไม่ค่อยได้เจอกันแบบในบรรยากาศแบบทำงานด้วยกันในภาพแบบคนท้องแบบนี้ก็สนุกดีค่ะอ๋อของหนิงมี paint ท้องด้วยเป็น paint เป็นรูปเค้กแล้วก็เขียนเป็นเลข18ก็คือเป็น Modern Mom ครบรอบ18 ปีก็ภาพออกมาก็ใสๆน่ารักน่ารักดีไม่เซ็กซี่นะคะอาจบางคนอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยมีการ paint มีการแบบโชว์ท้องอาจจะเซ็กซี่แต่ไม่เป็นภาพน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ก็สำหรับปกเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็เป็นการรวมตัวกันของหนิงของพี่โอภัชจิราแล้วก็น้องฝ้ายแฟนพี่หนุ่มอรรถพรนะคะเป็นการครบรอบ 18 ปีฉลอง 18 ปีของ Modern Mom ก็โหมีมาตั้งนานแล้วก็ยังไงฝากแฟนๆรายการนะคะถึงแม้ว่าอาจจะเป็นคนที่มีลูกอยู่แล้วหรือเป็นคนที่ตัดสินใจกำลังจะมีลูกหรือเพิ่งแค่ตัดสินใจกำลังจะใช้ชีวิตแต่งงานหนิงเชื่อว่าทั้งภาพหน้าปกนี้เนี่ยน่าสนใจแล้วก็เนื้อหาในเล่มนี้เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าอัดแน่นมากเพื่อฉลองครบรอบ Modern Mom 18 ปีถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ
Stop me now, don't need to catch my breath. I can go on and on and on. When the light.